ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด สาม กับ หนึ่ง ฟัน หนึ่ง เจาะ เก้าสาม เก้าหนึ่ง สามหนึ่ง ชุด สาม ตัว เก้าสามหนึ่ง แนวทางลาว วี ไอ พี วิ่งรูด เก้า กับ สี่ ฟัน สี่ เจาะ เก้าสี่ เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ ชุด สาม ตัว เก้าสี่ศูนย์ แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูด แปด กับ สอง ฟัน สอง เจาะ เจ็ดแปด เจ็ดสอง แปดสอง ชุด สาม ตัว เจ็ดแปดสอง แนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งรูด ห้า กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้าเก้า ชุด สาม ตัว ศูนย์ห้าเก้า แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด หก กับ แปด ฟัน แปด เจาะ หกศูนย์ หกแปด ศูนย์แปด ชุด สาม ตัว หกศูนย์แปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ